นะ
โทษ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 เอาปีแล้วเขามามุมนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ทวนหน่อยพี่น้องไว้ก่อน โอ้หมองเราเคยได้ด้วยครับหมอง
เนี่ยมองเนี่ย
งานหมองปลาใหญ่
โอ้ก็ย้อนเล่งเล่งมานี่เนาะ
เราเล่งมานี่นะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ สองดอก
อื
สามจี
อสามจีครับ เอามาสามจี
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กาได้มาไต่เห็ดเนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเห็ดตะไคร้เด้อครับเด้อนี่สองดอกเลยพี่น้องมันหมานเลยบัดนี้เฮา คักอยู่ดอกครับพุ่นน่ะ เทินเทินยันเทียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะสองดอกพี่น้องบ่อยมากครับ แหกหมานเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ คักกิลีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้กามากับทีมงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากบ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมือแล้วเนาะพี่น้องครับนี่ก็ เป็นเห็ดตะไคร้ปื๊ด ขุดเอาหอดเหงาน้ำหม้อนี่เนาะ ลุ้นน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นเห็ดตะไคร้โอ้ยหอมหินๆพี่น้อง สองดอกพี่น้องครับนี่ โอ้ ขาขาดเลยครับพี่น้องครับนี่เป็นเห็ดตะไคร้ พี่น้องเฮาลุ้นน้ำกันเบิ่งน้ำกันไปยาวๆครับพี่น้องครับ ละห้าได้หลายพี่น้องมื้อนี้สิได้ป่นได้แก้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ปลา
มีสองดอกเอามีสองดอก
เป็นคนเด้อ เป็นกระต่าย
นี่นะครับพี่น้องห้อยห้อยข้าเจ้ามาเจ็บเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกันยาวๆโดนๆเฮาพี่น้องครับ จะได้เอาปีทางนั้นออกบ่
โอ้ย ออกดอกเดียว
ออกดอกเดียว มิดซีดีนบ่ เดี๋ยวพี่น้องกะสีแง่งยังสีไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งอีกจังหน่อยครับ นี่เอาพอแล้วมั้ย
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยล่ะโอ
เอานะเอานะ
้
สองดอกนี่ดอกหนึง
ปาดปาดปาดพี่น้อง
เออดอกหนึง เออนี่ดอกหนึงครับ
นี่สองพุ่นตัวนี่
อืมเออสองซ้อนนั่นน่ะนี่ดอกน้อยดอกใหญ่
นี่นี่ซ้อนซ้อนสองเลยพี่น้องเลย
นี่ดอกหนึง
ครับ งาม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 เลย
นั่นผมก็พูดยี่
โอ้นี่นี่นี่
เอาจูนพูน
มึงมึงดอกนี่พี่น้อง ปาดนั่นนั่นไข่อะเห็นบ่เนี่ยนี่แม่เอา
อืม
เนี่ย เห็นบ่มันไข่เห็ดตะไคร่บ่
อืม บัวแล้ว
โอ้โหงามเลยพี่น้อง
อะไรสิอืม นะ
โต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 เอาปีแล้วเขามามุมนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ทวนหน่อยพี่น้องไว้ก่อน โอ้หมองเราเคยได้ด้วยครับหมอง
เนี่ยมองเนี่ย
งานหมองปลาใหญ่
โอ้ก็ย้อนเล่งเล่งมานี่เนาะ
เราเล่งมานี่นะ
โอ้
เราเคยได้
หอมหินหินนั่นซ้ำนี่สามดอกตำปนเนาะ
อืม
ขนาดเลยเนาะเอาเนาะ โอ้เก็บเห็ดบ่เอาหอดตามาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม นี่
ไปไปพี่น้องเฮาหาวุ้ยนี่พี่น้องผมพอแล้วดอกนึง โอ้
โอ
ยตัวหน้าตัวตาเลยครับ
้ นี่ว่ากันตัวไหน
โอ้ยจังๆเลยแบบที่นี่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ขาวจุนพุนเนาะพี่น้องเนาะ
มองเราบ่เห็นเราเห็นก่อน
งามขนาดเลยครับ มันมานแล้วพี่น้องเด้อรุ่นน้ำกันเบิ่งกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้ทีมงานเฮาสิได้หลายบันไดเนาะครับผุนเอาปีก็เฝ้าหมุน พออีกแล้วบ่เอา
บ่นะพ่อ
ต้องต้องไปซ่าๆเด้ นี่ครับพี่น้องดอนนี่เป็นดอนเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ารุ่นน้ำกันเบิ่งกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ดีนะ
ฮะ อุ้ยเอามีพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่มันครับเสียห้องมื้อนี้ไหมจังอยู่เนาะเอาเนาะ
โอ้ยขี่พออีกโอ้หักจัง
อุ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าเฝ้าไปนั่นอย่าเฝ้าไปนั่น เพิ่นเฝ้าได้อพี่น้องเด้อญาติเห็ดกันแล้วครับพี่น้องครับมวนกุ๊บแล้วมื้อนี้ครับ
เกิดไรครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องหาหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะเน่าแล้ว
เฮาหาหาไปเรื่อยๆพี่น้อง รุ่นกันไปยาวๆพี่น้องผมก็เฝ้าเพราะผมเลยพี่น้องโอ้เสียนควนก็พอแล้วพี่น้องครับ เสียนเสียน ดอกไงบ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ดู
ตะไคร้ตะไคร้
บ่ดอกไงบ่ให้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ดู
นี่แหละ
เจ้ไปไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งน้ำเสียนควนครับ โอ้ยคือหกแต่นอไปได้บ่นอมันนี่เนาะเฝ้าได้พี่น้อง เสียนควนที่เก็บก่อน โอ้ไปบ่ได้เสียน หมุนไปได้บ่นี่ เขาไปทางไหนล่ะป้าพี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละเขาว่าบุกป่าฝ่าดงเนาะพี่น้องลุยไปเลยครับเฮาทีมงานเฮาบ่ต้องย่านหยัง อืม ใช่ล่ะเสียนมีจักดอก
ดอกเดียวครับ
มีดอกเดียว โอ้ ปาดเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันงามเลยครับ แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเสี้ยน นี่ครับเป็นเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเฮา หาเบิ่งอีกครับแล้วหามีอีกเนาะตะเกาออกเป็นหมู่เด้อพี่น้องเห็ดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ออกออกเต็มดอนเลยเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับโพ่นบ่โพ่นเนาะดอนนี่เนาะ คักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เสี้ยนควนกะเสี้ยนควนจะได้ดอกเราเห็ดตะไคร้
โอ้หัวก็ได้นี่ละ
หัวตะได้เห็นบ่ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งน้ำกันลุ้นกันไปยาวๆครับ เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ่ออีกแล้วครับผม เออสุดยอดละพี่น้องมัน เป็นเห็ดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะบ่อยบ่อยออกครับพี่น้องครับ เป็นจูมอยู่นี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 ่มีดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็ดตะไคร้ล้วนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ขาขาดเสี้ยนเลย โอ้ย เอาชาก็พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อหาหกดอกครับ มื้อนี้ก็มา หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ สี่คนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คักขนาดเดี๋ยวเอาชาจ่อ นี่ครับพี่น้องครับ หอมหินพี่น้องเฮา หาอีกพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ ออกอยู่น้ำปลาหยาเลยเนาะ นี่คือเป็นขาวๆนี่แม่นบ่นี่ บ่แม่นพี่น้อง ไฟกะบ่แก่งเพราะปานใดมื้อนี้ เป็นจากมืดๆก็คือบ่ได้เอาไฟสนามมานำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เนี่ยพี่น้องเฮาแย่งไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับกะเบาควนพอแล้วเด้อ โอ้มองมองข่อยแย่งตัวนี้เสี้ยนควนข่อยบ่เห็นนี่ ที่ข่อยว่ามันหยังขาวๆนะครับ โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ตาไก่เห็นครับพี่น้องครับโอ้ยผม เฝ้าคักโพด เนี่ยเมื่อกี้ผมเอาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ห้อยผมเลยหยับอ่ะ บ่เห็นเนาะก็หยับรถแล้ว อีหยังอีหยังก็เป็นขาวๆเทียนมันมีเห็ดจิ โอ้หอดน้ำอุ้มหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มีดอกเดียวบ่เทียน ทางนี้ก็บ่มีครับ เอาพี่น้องเฮาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องนี่ เป็นเห็ดแดงเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะ มีสองดอกพี่น้องโอ้ยสามดอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ กำลังเกิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับไอ้น้องเฮาหาอีกครับ แต่เก้าเพิ่นว่าเกิดเป็นหมู่เด้พี่น้อง เป็นเห็ดโอ้ยมุนเลยพี่น้องเอ้ยมัน เศร้าครับเศร้าหักหลายจนมุนเนาะพี่น้องเนาะมุนปุยเลยครับ ได้เอาเห็นหยังเอา
โอ้ยเห็ดตะไคร้หน่อยดอกน้อยๆดอกบ่ดอกแง่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ดอกแง่มันไดมันดอกน้อยนี่นี่
อุ้ย
นี่ น้อยน้อย เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
อ๋อเจ้าได้หลายโลตัวนี้เอา
โอ้ได้หลายแล้วได้ปนอยู่ให้ผู้เฒ่าปนอยู่ เบิ่งแตกขาดเมื่อรถโอ้เจ้าเห็นหยังตัวเห็นหยังโอ้หนักใจ
มัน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 พี่น้องมัน นี่แหละพี่น้อง หาน้ำกันพี่น้องเฮา
น้ำหามีได้ครับพี่น้องมานี่
เบิ่งน้ำกันครับตะเกานี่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  พอแล้วพอแล้ว
เออเตรียมเลย
โอ้
ขนาดไว้
งามเลยเนาะเอาเนาะ
อย่างงามเลย
อืม
โอ้บิว
นี่บ่
โอ้ใครมันกับบ่มี
บ่เป็นนอนเตียงเห็ดเราตี
โอ้บ่นอนติงเห็ดดอก
อืมพี่น้องมึงครับ
โอ้มีดเล่าอยู่ไสเนาะ
บานบานบานเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มีดเล่าทางไหนบ่มีเล่าก็ได้ บ่เห็นเลยบ่นี่ เราหามีดดีเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่นี่มีดเชี่ยเห็ดก็ได้
มีแค่เห็ดเสีย
เสียแล้ว
ลงหมองถิ่นไปเนาะ
ไม่เห็นดอกใหญ่เลยวะ
งามขนาดเลยวะเอา นี่ครับพี่น้องครับก็ ตั้งเห็ดขวมด้วยนั่น ตาเสียพี่น้องตาเสียครับ
เห็ดเกิดมีดเสียครับ มือเราเนี่ยครับ มองล่อนั่งนะครับมีดเลย
นี่พี่น้องผมก็ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง
มีดวงหน่อยเออบ่อยแล้วครับพี่น้อง ว่าแล้วอ่ะ
ผมไม่เห็นน่ะ
บ่อยเลย
ให้ก็ผมไม่หยับเอา
เอ ออย่าบ่ได้แล้วครับพี่น้องเลย
แล้วล่ะอยู่ทางไหนติ
นี่พี่น้องพูดเอาเอ้ยบนนี้นะพูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้จุ่มกุมเลยเนาะเอาเนาะ
โอ้ โอ้
ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูนี่ครับพี่น้องครับโอ้
พูดอ่ะเอ อพูดอ่ะ
เจ๋วเลยเนาะเอาเนาะ
แบบนี้เลยพูดอ่ะ
มัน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 พี่น้องมัน
พูดอ่ะพูดอ่ะเห็ดทานว่าว่านี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดทานก็มี
เห็ดทานกับมีว่านี่เป็นหมูเลยครับว่านี่ถ้าพ่อดอกนึงแล้วครับ
อื ม
เห็ดทานครับเป็นหมูเลยว่านี่สิได้เคลียร์ได้หามีนี่ครับพี่น้อง
หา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  ครับต่างคนต่างเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่
เขี่ยห้อยเล่าเคลียร์ไหมพี่น้อง เบิ้งครับ
โอ้มีเราทางไหนเนาะมีเราเนาะ
ครับพี่น้องครับพออยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ใช่ล่ะดอกแง่บ่
เห็ดตะไคร้บ่บ่บ่ใหญ่ปานใดเอา
แง่มาไหน
นี่ครับพี่น้องครับ สองดอก
อื
สามจี
อสามจีครับ ต้องดอกสามจีครับ
นี่บ่เปิดเบิ้งดูเอาทั้ง
มีดอกมีมี
หอมหินหินเลยพี่น้อง
โอ้ดีครับอีกดอกนึงครับนี่โอ้ยหยาบเฮ้
ฮะ อุ้ยบักงามเลยเนาะเอาเนาะ
ย อย่างงามเลยอย่างงามเลย
มีแม่กีหนึ่งไงคือบ่นี่โอ
โอ้เดี๋ย้วอยู่เว้ย
เอา
โอ้ยนักใจดิ ทิม
นี่ครับพี่น้อง
ทิมเลยครับทิมเลย
มัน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 เดี๋ยวเอาห้องมัน
เห็นมีดบ่เห็นมีดได้ป่ะเนี่ยครับ
น้ำหามีดก่อนน้ำหามีดก่อน มีดที่เสีย <laughs> ทั้งหามีดทั้งหาเห็ดพี่น้องครับ
ต้องหามีดได้อย่างนี้
นี่ครับพี่น้องเอ้ย คักคักคุณเอาปีก็หาดอกหกดอกแล้วพี่น้อง ข้างคุณ ตาบ่ได้เอามานํพี่น้องผมก็ยางมาเลยเนาะครับ มันหมุนโคกเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube เด้อพี่น้องอีสานบ้านโนนชาดเนาะครับ ให้พี่น้องห้องลุยต่ออีกครับ ครับพี่น้องครับพออีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดตะไคร้พี่น้องดอกเดียวครับพี่น้องครับ อยู่อยู่ดอกเดียวเลยพี่น้อง บ่บ่มีหมูเนาะพี่น้องเนาะ ปาด นี่ครับพี่น้องเด้อมีหมูบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นดอกเดียวพี่น้องหอมหินหินเลยครับ แก้วอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้วนงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง ทางทีมงานกะหาอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะผมกะสิหาน้ำอ่อมๆเอ็มๆพวกนี้เนาะพี่น้อง หาพออีกครับ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง วันนี้ทีมงานเฮาสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ปลากับหกหกพี่น้องมีแต่ปลาเผ็กครับพี่น้อง หกอึ่งตึงอยู่พี่น้อง ไก่ย่างยากจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเฮา ครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างในครับ เป็นเห็ดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องผมแง่งหน้าผมว่าผมเห็นอยู่แถวนี้แหละ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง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 พี่น้อง สุดยอดเลยครับ สองดอกเด้อพี่น้องเด้อคน ขนาดพี่น้อง มีอีกบ่เนาะเดี๋ยวพี่น้องผมแย่งหาก่อนครับ แต่หามีอีกเนาะพี่น้องเนาะ อย่างงามๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สามสี่โอ้พี่น้องจุ่มกันอยู่ครับ สามสี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อึบ อึบ โอ้ย ขานี่ไหมพี่น้อง เอาเชียร์ไปเนาะพี่น้องเนาะ งามเลยพี่น้องป๊าด มึงดอกแง่ไหลเด้อพี่น้องมึงขาวจั๊วะเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันนี่ก็บ่ได้ใส่เสียแขนยาวมากพี่น้องโอ้ ห่อนขนาดครับพี่น้องคันไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย ได้เติบ หนึ่งแล้วพี่น้องได้หลายเติบแล้ว โอ้ทางนี้ก็มีพี่น้องทางนี้ก็มีครับ โอ้ยหยับซะเนาะหยับซะเนาะ หมุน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 พี่น้องเฮา หมุนเลยครับหมุนพาพี่น้องลุย ลุยครับเนาะพี่น้องเนาะเฮา ทีมงานบ่มาทางพี่บ่มีคนมาหยาดดอกพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง อ้อมก่อนครับอ้อมก่อนพี่น้อง เพื่อออกมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ หกหกจักหน่อยพี่น้องปลาก็เลย โอ้ยมีซ้ำอยู่บ่ นี่พี่น้องเนาะ เคลียร์หาก่อนครับ เก้าหาฟองกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเฮาหาอีกครับ ฝ่าฝ่าครับต่างคนต่างฝ่าเนาะพี่น้องเนาะกะ บ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งดีเป็นไดเด้อพี่น้องเด้อฝ่าครับฝ่าน้ำเห็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาเดี๋ยวพี่น้อง มาพ่อเห็ดหนาแดงครับพี่น้องพูดพี่น้องมึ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 งพูดเลี้ยงกันสไลด์เด้อพี่น้องเด้อทางในเนาะ นี่นี่นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งงามงามเลยครับพี่น้องมึง เป็นเห็ดหนาแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ พูดพูดพูดพี่น้องจุ่มหนึ่งทางในครับ พูด เห็นไหมพี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ คักอีหลีพี่น้อง ย่างออกมาจากข้าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาพอเนาะพี่น้องโอ้จุ่มนี่ไหมพี่น้องมึง จักดอกเนาะห้าดอกเด้อพี่น้องเด้อสี่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า มันนี่ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ครับ ออกเป็นจุ่มเด้อพี่น้องเด้อผมก็สิเปิดหาอีกเนาะครับ นี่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 พี่น้องมึงทางในก็มีครับ มึงมึงมึงพี่น้องเป็นจุ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ คักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันมันพี่น้อง หาอยู่หากินไปเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ โควิดระบาดพี่น้องมีดกับบ่ได้เอามาหรอกพี่น้องสไตล์เก่าสไตล์เดิมล่ะโอ้จนแก่เบิดพี่น้อง ดึงเอาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ ผมออกยางออกมาไกลๆหมู่พี่น้องก็อยาก แก่เติบแล้วพี่น้องแต่ก็พอใส่ได้อยู่ครับ โอ้อันนี้จนมุนพี่น้องมึง <laughs> มุนเบิดครับ นี่นี่พี่น้องสอง สองดอกนี่ ถ้าบ่มาเห็นนี่ก็สิมื้ออื่นนี่ก็สิแก่แล้วเนาะพี่น้องก็ พวก ขี้ไก่กือก็สิกินแล้วเนาะครับ งามเลยพี่น้อง แต่ว่าหักเร็วๆเลยพี่น้องจับข้าวเดียวครับนี่หักแล้วพี่น้อง พี่น้องเฮาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปยาวๆพี่น้อง นี่นะผมก็สิเปิด เข้าไปนิดหนึ่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง แล้วฮะ เขาออกมา เป็นมูได้พี่น้องเห็ดพวกนี้ครับ สิมักออกเป็นมูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วยาง ไหลมาพี่ เพื่อมีเนาะพี่น้องนี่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 เห็นแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สองเลยพี่น้อง เป็น เป็นเห็ดหน้าแดง หรือเห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะ เขามักสิออกเป็นมูเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดพวกนี้ครับ โอ้ดอกหนึ่งทางในพี่น้อง ทางในพี่น้องเอ้ย นี่นี่พี่น้อง แก่แล้วพี่น้องเออนี่ จนเปียครับนี่ เสียดายเด้อ มาบ่ทันเนาะพี่น้อง พี่น้องเลาะเลาะเบิ้งน้ำขังอีกครับ เพื่อมีเนาะพี่น้องเนาะ ออกขางทางนี่พี่น้อง เป็นใจขางทางเนาะพี่น้องนี่ เป็นทางรถแล่นเนาะพี่น้อง ไอ้พี่น้องหาเบิ้งอีกก่อนครับ โอ้ทางวีเขาเจ้าทางเปลี่ยนเบิดเลยพี่น้อง ห้อยเขาเจ้ามาหาไหมพี่น้อง แต่ว่า เห็ดบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นเห็ดอู้ยมันมันยังขาวๆหน่อยข้างในเนาะ บ่แม่นพี่น้อง ไปพี่น้องเฮา ลุ้นกันไปอีกครับพี่น้อง หมุนป้าอีกตามเคยแล้วครับ นี่พี่น้องเจอแล้วครับอู้ผุนดอกหนึ่งอยู่ทางในพี่น้อง สองดอก ทางในผุนผุนผุนพี่น้องเห็นไหมครับผุน แดงๆเลยพี่น้องเด้อ ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ นี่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 ดอกหนึ่งครับ โอ้ ทีมงานที่บ่ว่าอักเอาผู้เดียวบ่ มาหานัดที่ว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ คักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังนี่พี่น้องเฮา บ่ได้เอาตามานำอีกตามเคยแล้วพี่น้องผมก็เลย ลืมเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้พี่น้องเฮาโอ้นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาตาก่อนจะเข้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งน้ำกันทางในทางในพี่น้อง แดงๆ เดี๋ยวไปเอาตาก่อนครับ นี่พี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นดอกหนึ่งอยู่แถวนี้แหละครับ นี่นี่นี่พี่น้อง กำลังขึ้นเลย นี่ครับเป็น เห็ดแดงออกพี่น้อง ผมก็ สิเปิดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยๆครับ นี่ต้องเป็นดอนเห็ดแดงแน่เลยพี่น้องผมว่า ไข่เชี่ยหาดิอู้ยพี่น้องดอกนึง นี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกน้อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิเปิดหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องนี่ นี่อันนี้กันน้อยๆอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องเฮา ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับกะ หามาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิดปลาแอดแลดเลยเป็นได้เอาเจ้าได้หลายบ่
บ่บ่บ่ได้หลายปานใดว่ะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยคักเด้อพี่น้องหมุนปลาหมุนโคกมือ
มัน บ่ค่อยออกเลย มันคือยังมาเศร้ายังมาเศร้าออกหลายเตรียมตา
เนี่ย เต็มตาเล่นบ่เอา ยังมาขึ้นมันมืดเนาะบ่เคยเห็นหุงบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้องนั่นเป็นปลาเพกจังซี่เนาะพี่น้องน้อย ห้อยเคียหมุนเอเล่เด้อพี่น้อง
โอ้พอแต่ลิงพี่น้องเอ้ย
อีหยังล่ะพ่อเราบ่
เฮ็ดน้ำหมากก่อน พอแต่ลิง
โอ้เนี่ย
นี่ดอกเนี่ยโอ้ย
ตะเลียใจเนาะ โอ
บ่ทันได้ยำตอนลงคอก่อน
้ ไม่เอาเจ้าได้โอ้ยยังคือมุนปุยมันเตะเห็ดแท้
โอ้ยมุนเนี่ยมันเหียนี่ฮะเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
เห็ดแนวใด ป้าพี่น้องเบิ่งครับ นี่เป็นเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้องตาของผมเลยพี่น้องโอ้ยงามๆเลยพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้อง เห็ดตะไคร้ เอาไปปนใส่แมงดาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บขนาดครับนี่ นะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง เสียนควรกับเอาปีก็อยู่ทางบุญเหรอพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันเข้าบ้านแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ